ถ้าไม่อยากลิ้มรสความทุกข์เหมือนตกนรก ก่อนแต่งงานให้เลือกคู่ครองห้าแบบนี้ หนึ่ง เลือกคนมีคุณธรรม คนที่มีคุณธรรมจะไม่โกหก ไม่ทรยศ ไม่หักหลัง มีความซื่อสัตย์ต่อคู่ครอง ไม่เจ้าชู้ ไม่โลเล เป็นคนที่รักษาสัจจะ ไม่ใช้เล่ห์กล หรือเห็นแก่ตัว ทำดีต่อคุณทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่ใช่ดีเฉพาะตอนอยู่ด้วยกัน แต่ถ้าเลือกคนไม่มีคุณธรรม เตรียมเจอการนอกใจ โกหก และปัญหาอีกมากมาย สอง เลือกคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ไม่ใช่อายุ แต่คือวุฒิภาวะทางอารมณ์ ไม่ใช่คนงอแงเอาแต่ใจ หรือใช้แต่ความรู้สึก รู้จักควบคุมอารมณ์ ไม่ใช่หงุดหงิดแล้วก็วากใส่ เวลามีปัญหาไม่หนีปัญหา ไม่โยนความผิดให้คนอื่น ถ้าเลือกคนที่ไม่มีวุฒิภาวะ ก็เตรียมรับมือกับความงี่เง่าและปัญหาจุกจิก สาม เลือกคนที่มีความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบดูได้จากการกระทำ ไม่ใช่คำพูด รับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองต่อครอบครัวและต่อความสัมพันธ์ คนที่มีความรับผิดชอบจะไม่หนีปัญหา และพยายามทำให้ชีวิตดีขึ้น ไม่ใช้ชีวิตแบบลอยตัว หรือพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลา ถ้าเลือกคนที่ขาดความรับผิดชอบ เตรียมเหนื่อย เพราะต้องเป็นฝ่ายแบกรับภาระทุกอย่างได้เลย สี่ เลือกคนที่มีทัศนคติดี คนที่ทัศนคติดีจะเป็นพลังบวกในชีวิต ไม่บ่น ไม่คิดลบ ไม่โทษโชคชะตา แต่จะใช้ชีวิตอย่างมีความหวัง เวลามีปัญหาคิดหาทางแก้ไข ไม่ใช่เอาแต่จมปลักกับปัญหา มองความรักเป็นเรื่องของการเติบโต ไม่ใช่แค่ความหวือหวา ถ้าเลือกคนที่มีทัศนคติแย่ ทุกวันคุณจะต้องรับฟังคำบ่น คำดราม่า และพลังลบที่ถาโถมใส่ ห้า ดูการอบรมเลี้ยงดูจากครอบครัวของเขา พื้นฐานครอบครัวมีผลต่อวิธีคิด พฤติกรรม และมุมมองความรัก ถ้าคนคนนั้นเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น มักจะเป็นคนที่รักเป็นและให้เกียรติคู่ครอง ดูว่าเขาปฏิบัติกับพ่อแม่ ญาติพี่น้อง และคนรอบข้างอย่างไร ถ้าเห็นสัญญาณของความไม่ชอบมาพากล การเอาแต่ใจ หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ให้คิดให้ดีก่อนตัดสินใจ ถ้าเลือกคนที่มาจากครอบครัวที่มีปัญหา และไม่แก้ไขตัวเอง คุณอาจต้องรับมือกับพฤติกรรมที่ติดมาจากอดีตของเขา หากไม่อยากเจอความทุกข์ในชีวิตคู่ สิ่งสำคัญคือต้องเลือกคู่ครองให้ถูกต้องตั้งแต่แรก เพราะความรักไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วคราว แต่คือการใช้ชีวิตร่วมกันตลอดไป หากเลือกผิดความรักหวานอาจกลายเป็นขุมนรก แต่ถ้าเลือกถูกชีวิตคู่จะเป็นแสงนำทางให้กันและกัน คู่ครองที่ดีเปรียบเสมือนแสงสว่าง เลือกถูกชีวิตเหมือนได้แสงนำทาง เลือกผิดชีวิตอาจจมอยู่ในความมืด ความรักที่ดีไม่ใช่แค่รัก แต่ต้องเลือกคนที่ใช่ด้วย แล้วคุณล่ะ มีเกณฑ์เลือกคู่แบบไหน หรือตอนนี้เจอคนที่ใช่แล้วหรือยัง หากเห็นว่ามีประโยชน์โปรดแชร์ออกไป สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่คนดี มิตรดี สหายดี และมีความสุข สวัสดีค่ะ